คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า คุณมาเรียนมหาวิทยาลัยทำไม บางคนมาเรียนด้วยความว่างเปล่า เพราะแบบแผนทางสังคมที่ต้องเดินตาม แต่เคยคิดออกจากกรอบบ้างไหม
งั้นบอกเหตุผลดีๆมาสักข้อสิ
ฉันไม่อยาก
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันไม่อยาก
ฉันไม่อยากก็เพราะว่าฉันไม่อยากแล้วไงฉันเปลืองเวลาอธิบายอธิบายต่อเพราะว่าตอนเนี้ยมายกำลังกังวลกังวลกับบทแล้วก็กังวลเข้าใจมาลายที่มายพูดว่าอ่าถ้างั้นเราสองคนเข้าใจถูกแล้วเข้าใจปะว่าพูดว่าคำพูดทำไมเข้าใจไหมเออไปพักดีกว่าปะ
หลายคนมาเรียน เพราะอยากทำฝันให้เป็นจริง แล้วได้เริ่มลงมือทำหรือยัง บางคนเรียนเพราะอยากมีอนาคตที่ดีขึ้น แต่เคยเปิดใจรับสิ่งที่ต่างจากความคิดของตัวเองหรือยัง
อยู่หอ บ้านก็มีให้อยู่ ทำไมต้องอยู่หอ
ไม่พร้อม เพื่อนกันเมา ห้าทีพร้อมกันทำ
ทุกความฝันแม้ปลายทางจะต่างกัน แต่มีจุดเริ่มต้นที่เหมือนกัน สิ่งนั้นคือ ความคิดสร้างสรรค์ เพราะความคิดสร้างสรรค์เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ฉันเคยตัดสินใจเรื่องนี้มานานแล้ว ตั้งแต่พ่อเส้นเลือดแตกในสมองครั้งนั้น
เพราะความคิดสร้างสรรค์อาจเป็นเวทีใหญ่ให้คุณพิสูจน์ตัวเอง
หรือถ้าจะหางานทำที่นี่ก็ยังได้เลยนะลี
ไม่
งั้นบอกเหตุผลดีๆมาสักข้อสิ
ฉันแค่ไม่อยาก
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันแค่ไม่อยาก
พอพอพอหยุด
เหนื่อยขออีกรอบได้ไหมคะ
คุณอาจจะได้เห็นพระอาทิตย์ตอนกลางคืน และบางครั้งก็มีดวงจันทร์ในเวลากลางวัน เพราะความคิดสร้างสรรค์คือคู่มือเล่มใหม่ที่ช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้สนุกมากขึ้น กล้าที่จะสร้างสรรค์ กล้าเปลี่ยนตัวเอง และแสดงมันออกมา เพราะที่นี่คุณสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่นี่คุณอาจเป็นผู้ให้ชีวิต หรืออาจเป็นผู้ตัดสินชีวิต แต่จะไม่มีใครตัดสินคุณได้ดีที่สุดเท่าตัวของคุณเองพลิกมุมมองสมัย เพื่อเห็นอะไรมากกว่าที่เคยเห็น
น้องๆครับ นั่งลงครับ น้องครับหลับตา
อาจได้รู้จักคนอื่นมากขึ้น อาจเห็นรอยยิ้มที่ไม่เห็นมานาน แม้ยังไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่ระหว่างทาง คุณจะได้พบบางสิ่ง บางสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคุณ
ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยาก
ทำไม
ก็ฉันไม่อยาก
ทำไมเราถึงได้เห็นแก
พูด พี่พูดออกมา พี่คิดอย่างนี้เป็นร้อยร้อยล้านล้านครั้งแล้ว
ไม่จริง
บางสิ่งที่ต้องพยายามอย่างหนักกว่าจะได้มา เพราะชีวิตที่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้น และคำตอบคงอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกข้างนอกที่กว้างใหญ่นั้นเราพร้อมสนับสนุนและผลักดันคุณให้โลดแล่นไปกับความคิดสร้างสรรค์ จงสนุกไปกับมัน เปิดใจรับมัน พุ่งชนมัน เพื่อให้ชีวิตได้พบสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน บางทีคุณอาจต้องเปลี่ยนคำถามใหม่ ไม่ใช่ถามว่าคุณมาเรียนทำไม แต่อาจต้องถามตัวเองว่า อนาคตแบบไหนที่คุณจะสร้างจากที่นี่ ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ในแบบของคุณ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์